ท่านสาธุชนทั้งหลายในขณะนี้ท่านกำลังรับชม การถ่ายทอดสดพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์คือการบวชเนกขัมมะที่วัดต้นสน จังหวัดอ่างทองเพื่อเปิดโอกาสให้บรรดาสาธุชนทั้งหลายที่อยู่ทางบ้าน ได้อนุโมทนาสาธุการก็ได้บุญแล้วก็เพิ่มบุญแล้วก็ช่วยให้ผู้ที่บวชก็ได้บุญแล้วในวันข้างหน้า บารมีแก่กล้าก็มีโอกาสได้บวชการบวชเนกขัมมะจะทำให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง โรคภัยไข้เจ็บของเราเบาบางจางหายการเงินการทองคล่องอื้อ เทวดาคุ้มครองรักษาและตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ มีกตัญญูกตเวทิตาเป็นเครื่องมือขับเคลื่อนขยับเขยื้อน ให้มีแต่ความเจริญ บอกชื่อ บอกชื่อ
นางสุดามกุฎอินจะ
อยู่ที่ไหน
อยู่สุพรรณจะ
จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วมาบวชเรื่องอะไร
รถล้มขาหักจะ
ขาหักเลย
จะ
รถอะไรมอเตอร์ไซค์นะ
มอเตอร์ไซค์จะ
แล้วก็หายที่ไหน
หายดีแล้วจะ
ขาหักหลุดเลยแล้วว่ามันหัก
ตรงส้นหักจะ
ไม่เลย แล้วก็ต่อได้นะ
จะเขาเฟือก
แล้วก็บวชกี่วันนะ
5 วันจะ
ใช้ได้สบายที่หลังไม่ต้องกลัวแหละ ขาหักอีกก็บนอีก
<laughs> ไม่หัก
ท่านต่อไป
ทำไงอ่ะคะ
บอกชื่ออะไรชื่ออะไรโยมช่วยจัดไม้ด้วยคนนั่งข้างๆจัดไม้ด้วยถืออย่างเนี้ยแล้วแต่ว่าใกล้ๆปาก
นี่นะใช่ไหมคะ
ชื่ออะไร
ชื่อภัทรวรรณสุวจันทร์ค่ะ
อยู่ที่ไหน
อยู่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
โอมาไกล
ค่ะมาไกล
เคยมาบวชตรงไหม แล้วก็
เคยอยู่ค่ะที่วัดอื่น
อยู่ ที่วัดอื่นนะวัดอะไรบ้าง
วัดอัมพวันค่ะ
จังหวัดสิงห์บุรีนะโอ้ก็เคยบวชวัดดีๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใครเขาแนะนำให้มาวัดต้นสนนะ
ก็มาเองเพื่อนเคยมาบวชที่นี่เขาก็แนะนำมาลองมาดูสิ
ลองมาดูนะ
จ้าเขาว่าอย่างนี้เลย
ไม่ได้มาจริงๆนะ
มาจริงๆสิคะเขาพูดว่าเฉยๆแต่ดิฉันมาจริงๆ
ลอง นะ ลอง มาจากอุบลราชธานีหรือว่าอยู่ที่กรุงเทพมาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานอะไรหรือเปล่า
มาจากอุบลราชธานีเลยค่ะ
มาโดยตรงเลยแล้วก็
ค่ะ
บวชเสริมบารมีนะ
ข้าบวชให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ก็ตัวเองก็ไม่ค่อยสบายเจ็บปวดแอด ค่ะ
มันเป็นอะไรนะ
มันไม่รู้อยู่ดีๆก็ปวดหัวอยู่ดีๆก็เป็นอย่างเงี้ย
ก็อยู่ดีๆก็
เขาก็แม่ก็
อยู่ดีๆแท้ๆเนี่ย
ค่ะ
ป่วยบางครั้งนะ
ค่ะป่วยไม่ทราบสาเหตุค่ะดิฉันก็คิดว่าอยากจะมาบวชตั้งจิตอธิษฐานว่าจะมาให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ แล้วมันก็ดีขึ้นก่อนที่จะมาวันหนึ่งนี่ค่ะ
ตอนแรกไม่ค่อยดีเลยนะ
ไม่ดีเลยค่ะ
แต่มาคิดที่จะมาบวชดีเลย
พ่อบอกก็จุดธูปว่าจะมาบวชบวชวัดไหนก็ไม่เป็นไรก็จะ ตั้งใจมาบวช ว่าจะอยู่ 2 เดือนดิฉันนี่จะอยู่ได้หรือเปล่าคะ ไม่ทราบนะข้อนี้
แล้ว ไม่ได้เลี้ยงหลานเลี้ยงลูกอะไร
ไม่มีเลยค่ะลูกไม่ให้เลี้ยงให้อะไรเลยค่ะ
ลูกเขาไม่ให้เลี้ยงหลานนะ
ไม่ให้ทำอะไรเลยให้ไปบวช
ให้อยู่บ้าน
ค่ะให้อยู่บ้าน
ตอนแรกนะแล้วก็เขาให้มาบวชนะ
อยู่เลี้ยงดูพ่อแม่
เขาไล่หรือว่าเขาให้มาบวชเฉยๆไง
ไม่เขาไม่ได้ไล่เขาบอกอยากบวชก็มาบวชเขาว่าอย่างนี้ค่ะมันก็ดีเสริมตัวเองเขาว่าอย่างนี้แหละ
บางทีก็ไล่มาบวชก็มีอยู่กัน
ไม่ ค่ะไม่เลย
ตั้งใจบวชเดือนหนึ่งนะ
ตั้งใจบวช2 เดือนแต่ฉันไม่ทราบว่าจะได้หรือเปล่า
2 เดือน เทวดาฟ้าดินนะแต่ว่ามันดีตอนว่าพอคิดจะบวชเมื่อวานเนี้ยนะ
อยากได้จริงๆเลยค่ะ ค่ะ
วันนี้ดีเลยนะ
ดีเลยไม่เวียนหัวเลย
แม่โอ้โหแข็งแรงเลยกันนี่
แต่ก่อนเป็นนะเป็น
แสดงว่าบุญส่งกุศลส่งเนี่ย
ค่ะ เป็นโอ้โหเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์ก็ยังไม่ดีขึ้น พอมาบวชแล้วมันไม่ถึง
พอคิดแต่ยังไม่ได้บวชเมื่อวานเนี่ย
จ้า ก็ดีเลย
พอคิดจะดีเลย
ดีเลย
โอ้
เดินทางมาก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาลก็มานี่เลย
ตอนนี้มาบวชแล้วดีแน่ๆ
ค่ะ
เอาท่านต่อไปเลยจ้ะ
นมัสการค่ะหลวงพ่อ ฉันวัฒนาสุกเกษมจ้ะ
อยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่บักไห่จ้ะ
จังหวัดอยุธยาแล้วก็บวชเรื่องอะไรอ่ะ
ฉันผ่าตัดมดลูกมาเป็นมะเร็งจ้ะ ก็บอกว่า
แล้วตอนนี้ปลอดภัยหายดีแล้ว
จ้ะบอกหลวงพ่อศรีเมืองทองว่าจะมาบวชให้เจ้ากรรมนายเวรที่วัดต้นสนจ้ะ
หายเลย
<laughs> ไม่ได้ให้คีโมห้รอกจ้ะ
โอ ไม่ได้คีโมด้วย
จ้ะคีโมไม่ได้ให้
แต่ฉายแสงอะไรป่ะ
ไม่จ้ะได้แต่ผ่าตัดออกไปเฉยๆจ้ะ
พอตัดไปเฉยๆ แต่ไม่มีเชื้อเลือเศษเลยนะ
<laughs> จ้ะ
ดีจังเลย
<laughs>
บวชกี่วันนะ
จ้ะก็ไม่มีกำหนดจ้ะคือเราจะ
ก็อยู่ด้วยกันได้ทีนี้
นี่นะนี่มากับ เนี่ย
ไม่มีกำหนดนี่มัน
จ้ะเขาบวชสามฉันก็อยู่กับสามได้
จะไปถึงชาติหน้าเดี๋ยวก็ไม่รู้
ไม่บอกว่ากี่วันแล้วแต่จะเราบอก
แล้วแต่ว่าจะบวชเอาละ
จ้าแล้วก็
เข้าใจละ
จ้า
เอาท่านต่อไปจ้ะ
จ้ะ ชื่อมณิษฐ์ทองมาเองจ้ะ
ให้ไม่ใกล้ ปากเลย มะลิทองมาเองเลย
จ้ะ
ไม่ต้องมีใครนำมานะมาเองเลย
จ้ะ
แล้วก็มาอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ อยู่อยุธยาจ้ะ
ให้ไม้ใกล้ให้ไม้ใกล้ปากเลย
อยู่ผักไห่ อยู่ผักไห่จ้ะ
ไม้ห่างซะแล้ว
จ้ะ
แล้วมาบวชเรื่องอะไร
คือไปหาหมอแล้วไม่เจอโรคร้ายก็จะ
ไม่เจอโรคไปเจอหมอแต่ไม่เจอโรค
เจอแต่ โรคร้ายคือบอกไว้ไงว่าจะไม่มีโรคร้าย
บา งคนไป ไม่เจอหมอเลยไม่เจอโรคเลยโยมเจอหมอนะ
เจอแต่ไม่เจอโรคร้ายก็คือบอก
แต่ไม่เจอโรคใช้ได้
พ่อสีเมืองทองว่าจะมาบวช
บอกเอาไม่ไกลปากไปที่เดียว
3 วันจ้ะ จ้ะ <laughs> จะบวชให้สาม
พอบอกพระศรีเมืองทองเขา ปลอดภัยเลยไม่เป็นอะไรเลย
ก็ไม่เป็นไรจ้ะ
ไม่มีโรคร้าย
จ้ะก็จะมาบวชให้ 3วัน
อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะ อาตาแจ่มใส
จ้ะ
บวชกี่วันตั้งใจบวชกี่วัน
3 วันจ้ะ
3 วันท่านต่อไปจ้ะ
กราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าค่ะ
ไอ้ไม้ใกล้ปากหน่อยจ้ะ
กราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าค่ะดิฉัน นางอภิญญาศรีพิญโยวนิชเดินทางมาจาก ปทุมธานีค่ะ
ให้
มา
ไม้ใกล้ปากหน่อยดิ มันไม่ต้องมาดมมือก็ได้ถืออย่างนี้นะ ชื่ออะไรนะ
นางอภิญญาศรีพิญโยวนิชค่ะมาจากจังหวัดปทุมธานีค่ะ
เคยมาบวชไหม
ไม่เคยแต่เคย
แล้วใครเขาแนะนำมาเลย
มาด้วยจิตศรัทธาเคยมากับพระใน
มาไอ้สมเด็จพระศรีเมืองทองนะ มาไหว้กี่ครั้งมาไหว้สมเด็จพระศรีเมืองทองกี่ครั้งเนี่ย มาไหว้พระวัดต้นสนนะกี่ครั้ง
ประมาณ ไม่ต่ำกว่า3 ครั้ง
3 ครั้งไม่ต่ำกว่า3 ครั้งเนี่ย
ก็มีจิต
ไหว้แล้วกลับไปดีนะ
ก
ดีไหม็
ดีอยู่เรื่อยๆ
มันดีอยู่เรื่อยๆ
ก็เลยมีจิตศรัทธาที่จะมาสร้างบุญสร้างบารมีอะค่ะ
ดีเรื่อยๆนะ ดีไม่มากใช่ไหมดีเรื่อยๆ
ก็
ดีมากไหมที่มาไหว้พระศรีเมืองทองแล้วกลับไป
ค่ะ
ก็ดีเรื่อยๆ
ไม่เจ็บไม่ป่วยก็ถือว่าดีแล้วเจ้าค่ะ
ตั้งใจบวชกี่วันนะ
ตั้งใจมาบวช3 วันค่ะ
สาท่านต่อไปเลยจ้ะ
นมัสการค่ะหลวงพ่อ ชื่อสุนทรีพรหมโนค่ะ
อยู่ที่ไหนอ่ะ
มาจากผักไห่ค่ะ
สาวพระไข่อยุธยา แล้วก็บวชเรื่องอะไร
เสริมบารมีค่ะ
กี่วันนะ
3 วันค่ะ
3 วันนะ สาธุ